โอ้ย โอ้ยหนอ ฟังต่อยอดตี้เจนตาคาเตียวขายห้องโคงฟ้าใสสองวานวาน เบาว่าเสียนฐานใด สองใสแลงแจ้ง สีแจ้งห้องขอบฟ้า เบามีฟ้าสักใหญ่ ไผอยู่ไหนก็สาเสิญเยิมสู่ ปาอยู่ห้องในนำปอผุดออกมาต้อง มันเบาใจ๋ปิ๋นปาหนอง หากปิ๋นไผปาจาอยู่ปันนากว้างแลจายเอ๋ย โอ้ย โอ้ยหนอ นับถือเจ้างามจางตุ๊ปี้หนุ่มแสงแดง ไผก็ใค่ฮักและแปงแก่นเกยตาหนา อโลกาเจ้ากุนหูพญากี่แลดแกง แปงเปิงเต็กหลีกโตไตเพไปจูดาว นากาลาดห้องตอนเต้าพบจอดจุมปู ตันนี้แจดแจดปิ๋นครูสอนดี ลูกศิษย์สัพพัญญู ตุนปิ๋นครูสอนสั่งสอนโลกกว้าง ไผอยู่ต้องโลกกว้างปึงขายสุมปานแลจายเอ๋ย โอ้ย โอ้ยหนอ ตั้งแต่ตุนโตตานแปงเปิงเต็กหลีกโตไต เบาว่าเสียนฐานใด เบาใจ๋เอาปี่ศพกาแต้มขีด ไผเบาเอามีดมาฟานปี่เคตานมาเขน ไผก็ใจ๋โตมหาเถร เจ้าแสงแดงแปงออก อันตานคอกใสแป้นติบผ่านทัดแตนจักไฟ จัดไว้เตเลอเฮาแต้มขีด หากปิ๋นพญาติบอโลกา เจ้าแปงมาสร้างออกแลจายเอ๋ย เอยเอยหนอ เบาว่านอกใน พระเตศห้องขอบฟ้า พอบจอดนานา พอบโตโลกโลกา ห้องจักรวาลจูตี เสเบามีเจ้าจูปีหนุ่มแสงแดง ไผดีมาแปงเปิงเต็กลิกโต หื้อไตเฮาใจ๋ยุ่ง กุงกุนเจ้าตูปีมีมากหลงหลาย เหมือนดังน้ำจึมใสออกบ่อ นางเสียได้กับก็อ้อมผ้าล้อมใส่ต่อไหลขันแลจายเอ๋ย เอยเอยหนอ ไหลมาตกเมืองสิบสองปันนา ทายาทไพร่ประจาตังหลายอาบสีไข่เนอ หื้อมันได้สืบเจอตุ๊ปี้หนุ่มแสงแดง เตอนี้นางมาเปียงโวหารใส่สุนลอซอย ใค่เล่าต้านเตอหน่อยตังไพแสนยา กุนเมินอโลกาห้องจุมปูหายาก ข่อยปากต้านเตอหน่อย ขอแด่สุมมา ข่อยแด่วันตา กันว่าอโลกาเกิดมาจาติหน้า หื้อได้ปิ้นหนอสัพพัญญูก็ดีแล้ว มาก็ดีแล้วเอ๋ยคำ